OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังกองหลังในชุด EPIC ฟรี ก็จะมีคานาวาโร่กับปูโยนะ ที่อยู่ในแพ็คนะนะส่วนพวกโทนี่ดัมเบคเคนเนี่ยมันมันเป็นตัวเก่า อืม จะเทียบคานาวาโร่ได้ไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยว่ากันมาคานาวาโร่เวอร์ชันนี้ จะว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดก็ได้นะ Destroyer กองหลัง แม่งบ้าไปแล้วคนไม่แจกแต่ละตัว โอ้โห โคตรสุด แล้วร้อยหกได้แบบ สบายสบายคานาวาโร่ใส่อะไร shutdown ใช่ปะเนี่ยร้อยหกบ้าไปแล้ว ใครจะไม่เอาวะ นะ ถ้าเทียบกับในแพ็คก็คือปูโย ปูโย คาร์เลสปูโย ปูโยเวอร์ชันนี้ ถามว่าตัวนี้ดีสุดไหมเหรอ อืม อาจจะไม่ว่ะ นะ แต่เป็นตัวใหม่ แต่เป็นตัวใหม่ นะ เป็นตัวใหม่ บอกเลยว่าตึง ร้อยห้ากับหนึ่งร้อยหนึ่งคานาโร่ก็ไม่มี skill เทพนะ โอ้โห เอาอะไรไปสู้วะ มันเป็นทำให้มันทำให้แบบตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะ ระหว่างปูโยกับคานาวาโร่ซึ่งอยู่ในแพ็คเดียวกันแพ็คฟรี ถ้าหนึ่งคนแค่คุณเลือกได้ คุณจะเลือกปูโยเหรอวะ ถามจริง จะปูโยจริงเหรอ นะ โอ้โหเชี่ยแตกต่างกันแบบ คนละมันไม่ได้อะเอาจริงนะ ระหว่างคานาวาโร่กับปูโยมันมันเอาปูโยไม่ได้อะมันไม่มีตัวไหนที่พอจะเอาได้อะอย่างนั้นกระโดดลูกโมง กระโดดไม่ได้อีกแต่แข็งแกร่งได้ลูกโมงนะ แต่คานาวาโร่ได้กระโดด โอ้โห คือเอาง่ายๆเกมรับคานาวาโร่ลูกกาอากาศเนี่ย ผมว่ามันมันก็สูสีนะ แต่คานาวาโร่แอบโดดโดดได้สูงกว่า นะ โดดสูงกว่า อืม โดดสูงกว่า ส่วนสูงก็ใกล้เคียงกัน ส่วนสูงใกล้เคียงกัน นะ ความแข็งแกร่งเนี่ย ปูโยดีกว่านิดหน่อย บวกหนึ่งไม่มีผล อืม ความเร็วคานาวาโร่ดีกว่า speed ต้น balance stamina ยังไงก็คานาวาโร่ว่ะ ปูโยเอาอะไรไปสู้วะ แค่เกมรับก็ขาดแล้วอะเกมรับก็กินขาดแล้วอะโอ้โห คือชุดเนี้ย ถ้าเป็นกองหลังเนี่ยคานาวาโร่คือที่สุด ที่สุดแล้ว ปูโยถึงจะเป็นตัวใหม่ แต่เชื่อคนจะไปเอาคานาวาโร่กันเยอะมากๆนะแล้วถ้าเป็นโทนี่ล่ะ โทนี่อดัม โทนี่อดัมเอาจริงๆ ถามว่าดีมันมันก็ดี แต่ถ้าเทียบกับนาวาโรจะสู้กับนาวาโรได้เหรอเอาจริง ไม่ได้ <laughs> ดูดิ โอ้โห หนักกว่าปูโยอีกผมว่านะ นะไม่บวกเลย หนักกว่าปูโยอีก ไม่ได้จริงๆ ไม่ได้ เบคเคนเหรอ เบคเคนบาวเออร์ตัวฟรี เบคเคนเนี่ยมันค่อนข้างต่างจากเวอร์ชันอื่นคือเบคเคนมันจะมันจะได้พวกครองบอลจ่ายบอลด้วยไง แต่เกมรับก็ไม่ได้อยู่ดี นะณตอนเนี้ย คานาวาโร่คือตัวที่น่าแลกที่สุดแล้ว คือตัวที่น่าแลกที่สุดแล้ว นะว่าชุดเนี้ย ไม่น่าพลาด นะชุดแรกก็คือชุดนี้แหละเอาจริงชุดนี้แหละไม่สับขาหลอกหรอกมั้งโคนามิโคนามิคงไม่สับขาหลอกก็คือชุดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าชุดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่สับขาหลอก นะอืม ผมว่าคานาวาโร่เนี่ย คนน่าจะเล่นอันดับหนึ่ง ไม่ก็โอเวอร์การ นะกองหลังฟรีที่เจ๋มๆน่าจะมีแค่นี้ นะบัสโตนี่เหรอ บัสโตนี่เหรอ บัสโตนี่ บัสโตนี่ที่เป็น Showtime ฟรีก็จะเป็นเวอร์ชันนี้ สู้ได้จริงเหรอ ไม่น่าได้ไม่น่าไหว ไม่ไหว บัสโตนี่ไม่ไหวไม่ไหวเลยอะแค่เกมรับก็ห่างแล้วเอาจริง คานาวาโร่คือที่สุดแล้วผมว่าที่สุดแล้วในของฟรีชุดนี้คือที่สุดแล้วจบ ง่ายๆเลย ถ้าถ้าใครจะเอาจะเอากองหลังแนะนำคานาวาโร่เลย ไม่ว่าคุณจะมีตัวไหนอยู่แล้วที่เป็นของฟรีคานาวาโร่รับจบทุกอย่าง นะครับผมเอาทุกคือกินหมดคานาวาโร่กินหมด กินขาด นะฮะ บอกเลยว่าเจ๋ม บอกเลยว่าเจ๋มแต่เสียดายมันได้แค่คนเดียว ถ้าได้สักสองคนเนี่ย มันก็พอจะเลือกได้ไง นะเอาแค่โอเวอร์โอเวอร์คานกับคานาวาโร่ก็จบแล้วแพ็คเนี้ย จริงๆนะอันนี้อดีตละหนึ่งคน ไม่หนึ่งดิสองดิเอาจริงแต่แต่สองเลือกได้หนึ่งเลือกไม่ได้หนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาที่เปิดเนี่ยเลือกไม่ได้ มันเลือกไม่ได้ไงแต่อันเนี้ยมันพฤหัสเนี่ยเลือกได้แน่ๆนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคานาวาโร่ก็ น่าเล่นสุดแล้วคนที่หากองหลังคนนี้เท่านั้นจริงๆของฟรีรีบแรกเลย นะก็ประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปลาบ๊ายบาย Let's